อันนี้กำลังปูพื้นผนังเอามาให้เราเลือกนะทุกคน ป้องกันงูเยอะแล้วเขาสวัสดีค่ะว้ามาส่งแล้วเหรอคะยากมากทุก ห้องแอร์ พามาอัปเดตภายในบ้านว่าบ้านที่ยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีการทาสีใหม่แล้วอะไรเงี้ยเนาะก็จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะทุกคนก็คือ Pipo ทาสีใหม่ อันนี้เป็นสีขาวของ ที โอ เอ เบอร์ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันจะออกเป็นขาวนวลๆออกเหลืองนะทุกคนคือตอนแรก Pipo ซื้อสีผิดเว้ยคือมันไม่ได้ซื้อสีผิดคือสีที่มันในชาร์ตหนังสือแคตตาล็อกอะกับสีที่ทาจริงๆอะมันไม่เหมือนกันเลยก็คือเป็นสีเบอร์ เก้าศูนย์สามหก หรืออะไรเนี่ยแหละคือมันออกแบบเหลืองมากเดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นเหลืองแบบนี้ นี่อันนี้ก็คือบ้านเรานวลมากมันจะออกเหลืองอะในกล้องไม่ดูเหลืองเห็นปะข้างบนคือเป็นฝ้าสีขาวอันเนี้ยคือเหลืองชัดเลยมันจะเป็นเหลืองแบบเหลืองออกส้มอะทุกคนบอกไม่ถูกอะเออก็คือแบบ พอมันมาทาในบ้านหลังใหญ่ๆแล้วอะ มันไม่ได้อะเออมันเหลืองไปอันนี้ก็คือเป็นเฉดสีที่เราเลือกมาแล้วดูตามรีวิวมานะแต่ก็ต้องขอขอบคุณรีวิวที่แนะนำมานะ Pipo ก็เลือกระหว่างสีเบอร์ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับเบอร์ แปดสี่แปดสี่ ที่เราเลือกสีนี้เพราะว่าเออเราอยากได้ความขาวสว่างเลยอะไรเงี้ยสีแปดสี่แปดสี่มันจะออกอมเขียวแล้วก็ออกเทาๆนิดๆอะไรเงี้ยนั่นแหละก็นี่สำหรับคนที่แบบชอบสไตล์นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมีการปูกระเบื้องยางตรงนี้นี่เป็นการเทียบสีกระเบื้องยางมาเทียบสีดูว่าเออมันเข้ากับสีผนังเข้ากับ mood and tone บ้านเราไหมอะไรเงี้ยตอนแรกก็ว่าจะเป็นสีแบบออกไม้ๆอะไรเงี้ยแต่ปีโป้คิดว่ามัน มันน่าเบื่อไปเนาะเราเลยรู้สึกเออเราอยากให้มันดูสว่างสว่างไปเลยอะไรเงี้ยก็คือจะเลือกเป็นสีเบอร์สองศูนย์สองอันนี้นะจ๊ะของ Power Art Material นั่นเองอันนี้จะเป็นพื้นกระเบื้องห้องครัวของเรานะจ๊ะจะเป็นแนวอิตาลี นี่อันนี้กำลังปูพื้นผนังห้องครัว พื้นอันนี้ก็เป็นพื้นของบุญถาวรพื้นนี้สามีฉันเป็นคนเลือกนะจ๊ะพื้นนี้คือแพงมากตารางเมตรละแบบ สองพัน กว่าบาทห้องนี้ก็คือหมดไปกว่าหมื่นกว่าบาทนะจ๊ะแค่พื้นกระเบื้องสิบตารางเมตรแล้วก็ปู กระเบื้องที่ผนังเป็นแนวยาวแบบนี้นะอันนี้ก็คือดูตามในของบุญถาวรเขามีโชว์เราก็เลยแบบจิ้มเอาอันนี้เลยก็ปูทั้งกำแพงไปเลยเพื่อที่จะเตรียม built-in นะทุกคนคือปูเต็มไปก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าเฟอร์นิเจอร์มันจะมาแบบไหนแล้วก็ป้องกันแบบความชื้นอะไรด้วยแล้วก็ปูเต็มไปแบบนี้รอ built-in เข้ามาตรงนี้นะจ๊ะ โอ้โหมากันเยอะแล้วเขาสวัสดีค่ะก็แอร์ห้าตัวพี่เขามากี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพี่มากันแปดคน วันนี้บ้านเราจะติดแอร์นะจ๊ะแอร์บ้านเราเนี่ยติดทั้งหมดเนี่ยห้าเครื่องด้วยกันนะทุกคนปีโป้ใช้แอร์ของไดกินนะเจมเป็นคนเลือกเพราะว่าชาวต่างชาติจะอินกับแบรนด์ไดกินส่วนคนไทยจะอินกับอีกแบรนด์หนึ่งก็คือมิตซูเออมิตซูกับไดกินนี่ก็คือแบบสูสีกันมากแต่ด้วยความที่แบบเออฉันให้เจมเป็นคนเลือกก็คือเลือกแอร์ไดกินมานะบ้านเราติดทั้งหมดห้าเครื่องอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของปีโป้นะเป็นสตูดิโอห้องนี้เนี่ยปีโป้ติด หมื่นหมื่นสองเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละห้องติดอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นห้องทำงานของเจเครื่องเนี้ยอันนี้ติดหมื่นห้า เวลาติดคอมแอร์พวกแบบ บี ที ยู อะไรอย่างเงี้ยก็พวกพี่เขาก็จะเป็นคนคิดคำนวณมาให้เรียบร้อยว่าห้องนี้ควรติดเท่าไหร่ห้องนี้ควรติดตรงไหนอะไรเงี้ยนะจ๊ะอย่าไปคิดเองเพราะว่าคิดเองเนี่ยมันอาจจะมีพลาดได้ก็ให้พี่เขาคิดเลย เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ช่างเข้ามาทำงานนะทุกคนแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอนแดเนียล ห้องนี้ติดหมื่นสอง โอเคอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่เนี่ยที่เขาคำนวณ บี ที ยู มาให้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เวลาคำนวณอ่ะไม่ใช่แค่คำนวณแค่ตารางเมตรในห้องนะมันต้องคำนวณแบบเอ๊ะห้องนี้โดนแดดหรือเปล่าอยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองมีหน้าต่างเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยทาสีใหม่แล้วทุกคนขอพูดหน่อยตอนแรกไม่ใช่สีนี้ตอนแรกบ้านเราเป็นสีเทาแล้วก็รอบแรกเราซื้อสีมาเราซื้อสีผิดเว้ย เราไปซื้อสีแบบเหลืองมาเลยอะแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นสีรอบที่สามแล้วก็คือปีโป้บ้านปีโป้ใช้สีเบอร์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปาเก้ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกซึ่งจะเป็นไซส์ใหญ่มากไซส์ใหญ่ไม่พอนะมีกระจกที่แบบโดนแดดจัดๆอะไรเงี้ยพี่เขาก็คำนวณมาให้ว่าน่าจะเป็นสามหมื่น บี ที ยู แล้วตรงเนี้ยคิดไม่ออกว่าจะติดตรงไหนระหว่างติดหน้าบ้านตรงนี้กับติดตรงนี้แต่ด้วยความที่แบบเออถ้ามันติดหน้าบ้านอ่ะ มันจะมีท่อออกไปข้างนอกแล้วมันไม่สวยเราก็เลยเออติดตรงนี้ละกันเพราะว่าแอร์มันสามารถปรับซ้ายขวาได้อะไรเงี้ยก็แบบ เอาจริงๆเรื่องแอร์นี่เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนจะเลือกเหมือนจะเลือกง่ายแต่แอบเลือกยากเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าปีโป้ไปดูทั้งโฮมโปรไปดูทั้งแบบบุญถาวรอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความแบบเอ้ยมึนมึนงงสับสนอะไรเงี้ยแล้วเผอิญว่าที่เราเอาบริษัทของ โอ เอฟ Air เป็นเพราะว่า คนในหมู่บ้านแนะนำมาในกลุ่มหมู่บ้านคือแบบทุกคนก็คือใช้บริษัทของ โอ เอฟ Air ของหมู่บ้านนี้ฉันก็เลยเรียกใช้งานมาจ้า แล้วคือแบบว่าพี่เขามาแบบน่ารักมากทุกคนเขาแบบต้องขอบคุณแอดมินมั้งคือตอบตอบเก่งตอบตลอดเวลาเออ ติดแอร์ บ้านเราจะมีความเย็นแล้วจ้า วันนี้จะมาปูพื้นกระเบื้องยางของ SPC นะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นสีพื้นกระเบื้องยางที่เราเลือกมานะทุกคน ก็คือเป็นเบอร์ สองศูนย์สอง จะออกเป็นครีมขาวเทา ให้ดู before ก่อนเด้อ นี่ก็คือแนวที่เราจะปูทั้งหมด นี่นะจ๊ะ ปูกระเบื้องยางของ SPC อันนี้พี่เขาวางแนวให้ดูว่าจะปูแนวไหน อันนี้เราจะเป็นการรื้อบัวเก่าออกนะทุกคน ก็คือพี่เขาจะทำการรื้อบัวเก่าออกให้แบบนี้ทั้งหมด ตอนนี้ก็คือเลาะขอบบัวออกหมดแล้วนะทุกคน สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ก็คือไม่ต้องตกใจพื้นเก่าปีโป้เป็นสีเทานะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ตอนนี้พี่เขาก็เริ่มปูแล้วนะทุกคน มันเนียนมากอะ่ะ คือพี่เขากลึบแล้วมันก็แบบ ฟรึบลงล็อกไปเลยจ้า เฮ้ยมันฟรึบมาก อ่ะน่าสนุกนะ เอาจริง เอาจริงน่าสนุกนะ อยากปูด้วยเลย อันนี้หนูก็สามารถปูเองได้เหมือนกันใช่ปะคะ
ได้
เฮ้ย ลองไหมล่ะ เราจะทำการลองปูเองนะคะ คุณผู้ชม อ้าว ไม่ใช่ละ มันต้องยังไง เฮ้ย มันง่ายมาก อ่ะ แล้วไง อ่ะ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ นี่เป็นการฝึกงานนะคะ
สลับอีกด้านหนึ่งครับ
เอาสลับอีก ตกงานแล้ว เฮ้ย เอาละ ได้งานใหม่แล้วทุกคนเลย แล้วไงหนูต้องสลับด้านนี้ใช่ปะ
ครับ
เรียนรู้งานเร็วปะล่ะ อ้าวพัง เฮ้ย นี่คือฝีมือของปีโป้นะทุกคน ขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยววันนี้เราจะช่วยพี่เขาปูนะคะ เพราะว่าเกรงใจเหลือเกินพี่เขามากันแค่สองคน บ้านหลังน้อยๆของเรา ตอนนี้พี่เขาเริ่มปูแล้วนะจ๊ะ ปีโป้จะขอตัวไปช่วยพี่เขาปูนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้แบบบ้านนี้เป็นแบบบ้านแบบโฮมมี่จริงๆว่าแบบเป็นบ้านที่เราทำเองลงมือทำเองนะทุกคน เดี๋ยวจะขอพี่เขาทำ เนี่ยแค่นี้ก็เห็นความต่างแล้วอะ อันนี้ก็คือเป็นการเก็บงานจบงานติดยาแนวตรงนี้พร้อมกับบัวสีขาวแล้วพี่เขาก็ติดยาแนวตรงนี้ให้ เรียบร้อยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขอบตัวจบพวกตามขอบบันได ขอบประตูก็จะเป็นสีที่ใกล้เคียงกับพื้นกระเบื้องยางของเรานะทุกคนแต่ไม่ใช่สีเดียวกันนะมันจะมีความต่างเห็นปะ เนี่ยจะมีความเข้มกว่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ดูไม่ดูไม่ต่างมากแล้วก็ตัวนี้จะเป็นบัวเก็บงานที่พี่โป้เลือกเป็นสีขาวขนาดสี่นิ้วนะทุกคนเขาก็จะยาแนวสีขาวให้เราแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นการจบงานในการปูพื้นกระเบื้องยางส่วนขอบประตูเนี่ยเขาก็จะมีการวัดให้เรานะว่าเอ๊ะมันติดขอบประตูหรือเปล่าเมื่อปูพื้นกระเบื้องยางไปแล้วของบ้านปีโป้เนี่ยก็คือมันติดขอบประตูก็คือประตูมันไม่สามารถเปิดได้เขาก็เลยถอดบานประตูแล้วก็ไปใส่ ใส่ประตูออกให้เรานะอันนี้ก็คือเขามีบริการให้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เขาจะส่งมาให้เราดูก่อนให้เราเลือกสี ว่าเราจะเอาสีไหนปีโป้ก็คือเลือกเป็นสีนี้เห็นปะบ้านก็จะดูขาวสว่างเป็นครีมออกเทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยแต่รู้สึกว่าสีที่ยอดฮิตที่สุดจะเป็นสีเบอร์สองศูนย์ห้าหรือไม่ก็จะเป็นสีนี้ที่คนชอบนะทุกคนตอนแรกอะปีโป้อะ ลังเลอยู่ระหว่างสีสองศูนย์สองกับสีสองหนึ่งสี่แต่ปีโป้ชอบ texture ของของสีสองศูนย์สองอ่ะเพราะว่ามีความลายมันไม่ละเอียดลายมันจะดูเป็นลายแบบมีตาไม้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยลายมันจะมีความแบบ ความใหญ่ของลายไม้ ส่วน สีเบอร์สองหนึ่งสี่ ลายไม้มันจะถี่เกินไปปีโป้ไม่ชอบปีโป้ก็เลยตัดสินใจเลือกอันนี้มันออกจะแบบขาวสว่างกว่าอันนี้มันจะออกเหลืองนวลๆอะไรอย่างเงี้ยเออ สีที่จะปูแบบก้างปลากับสีที่จะปูแบบธรรมดาก็ไม่เหมือนกันอีกนะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาเลือกสีก็ต้องเลือกดูดีๆ ความหนา ระหว่างพื้นกระเบื้องยางที่ปูแนวตรงกับปูแบบก้างปลาความหนาเขาก็ต่างกันนิดนึงนะทุกคนเห็นปะ อันเนี้ยความหนาเขาจะหนาน้อยกว่า ส่วนถ้าปูแบบตรงอ่ะมันจะมีความหนามากกว่า สำหรับพื้นกระเบื้องยางที่จะปูเป็นลายก้างปลานะทุกคนเดี๋ยวปีโป้จะวัดไซส์ให้อ่ะเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสิบสองเซนอันนี้จะเป็นปูแบบก้างปลาแต่ถ้าปูแบบปกติจะเป็นไซส์นี้เดี๋ยววัดให้อันนี้จะเป็นไซส์ปูแบบปกติก็คือจะเป็นไซส์ประมาณสิบแปดเซนเวลาปูก้างปลาแผ่นเล็กๆแบบนี้มันน่ารักดีอ่ะเนี่ย เสร็จแล้วจ้าในการปูพื้นกระเบื้องยางของ SPC นะทุกคน มีความบอกว่าประทับจิตประทับใจมากปีโป้ใช้กระเบื้องยางของร้านใน Instagram ชื่อร้านว่า Power Art Material นะเพื่อนๆลองไปส่องดูกันได้เลยร้านนี้อ่ะเพื่อนๆใน Instagram แนะนำปีโป้มาอีกทีนึงนะจ๊ะแล้วก็ happy มากคือปีโป้ได้ไปดูงานของเขาที่งานบ้านและสวนแล้วคือแบบลูกค้าร้านเขาเยอะมากทุกคนแล้วคือนี่ก็คือผลงานจาก save ลูกได้ใครมีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยก็สัตว์เลี้ยงก็สามารถเดินได้โดยที่ไม่ลื่นนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์กับครอบครัวเรามากที่มีเด็กนะ จริงๆแล้วลายพื้นกระเบื้องยางลายเนี้ยต้องขอบคุณเจมส์นะจ๊ะเพราะว่าเจมส์เป็นคนเลือกเบอร์สองศูนย์สองตอนแรกปีโป้จะเลือกเบอร์สองศูนย์ห้ามันจะออกเป็นแบบว่าสีไม้เข้มกว่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันทำให้บ้านดูสว่างมากเลยทุกคนคือว่า ฉัน happy มากกับสิ่งนี้
ห้องแอร์มันเป็นอะไร
อ่า นี่นะจ๊ะเป็นการเลือกผ้าม่านและมูลี่ รอบสองแล้ว <laughs> ทีนี้จะอัปเดตผ้าม่านของเรานะจ๊ะอันนี้ก็คือเป็นผ้าแบบกึ่งโปร่งนะที่เราเลือกเป็นแบบคล้ายๆผ้าดิบ แบบนี้ให้ดูสีเผื่อ ใครจะไปทำตาม สีนี้ ที่เราเลือกแล้วก็อันนี้จะเป็น ม่านห้องนอนจะเป็นสีออกน้ำตาลแบบนี้ อันนี้ผ้าโปร่ง นี่ม่านติดเสร็จแล้วสวยมากบ้านก็คือมีความอุ่นมีความแบบ อบอุ่นมากอะทุกคน ชอบมากใครชอบม่านแบบปีโป้นะเดี๋ยวปีโป้จะใส่ contact คุณกุ๊กไว้ให้นะทุกคนก็คือม่านนี้ปีโป้สั่งตรงจากคุณกุ๊กเลยนะทั้งม่านแล้วก็มูลี่นะจ๊ะปีโป้เลือกเป็นผ้าม่านแบบผ้าโปร่งอย่างเดียวนะทุกคนไม่มีผ้าทึบใดๆก็คือเป็นโปร่งๆสว่างแบบนี้แล้วก็เลือกเป็นผ้าที่คล้ายๆผ้าฝ้ายแต่ไม่ใช่ผ้าฝ้ายนะทุกคนลักษณะผ้ามันเหมือนผ้าฝ้ายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นผ้าของพาสยาหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยเดี๋ยวปีโป้จะใส่เบอร์ผ้าไว้ให้นะถ้าเกิดใครชอบสีเดียวกันแบบปีโป้แล้วก็ร้านเนี้ยปีโป้สั่งจากคุณกุ๊กนะปีโป้สั่งตรงจากคุณกุ๊กเลยเขาไม่มีเพจไม่มี หน้าร้านใดๆเดี๋ยวปีโป้จะใส่ contact ไว้ให้แล้วก็เลือก รางเป็นรางโชว์แบบไม้แบบนี้นะเป็นสีอ่อน แล้วก็มือจับ เป็นสีไม้เหมือนกัน สำหรับมูลี่ข้างล่างนะปีโป้ก็เลือกเป็นสีขาวขาวงาช้างขาวอุ่นๆขาวนวลๆเดี๋ยวปีโป้จะใส่เบอร์ไว้ให้นะทุกคนว่าปีโป้ใช้สีอะไรแล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นมูลี่แบบใหม่ที่เขาบอกนะก็คือมันไม่มีตัวบังรางแต่ก็คือเขาทำสีมาให้เข้ากับมูลี่แล้ว ซึ่งก็ได้อยู่หรือว่าถ้าเกิดใครติดอ่ะก็เพิ่มตัวสั่งบังรางเพิ่มอีกก็ได้นะแต่อันนี้ปีโป้คิดว่าเออไม่ติดละแล้วก็เนี่ยเวลาแสงมันเข้ามามันน่ารักมากเลยอะเวลาแสงมันสอดผ่านจากมูลี่มาคือแบบได้อารมณ์สุดๆ ส่วนมูลี่หน้าต่างนี่ปีโป้ก็เลือกเป็นสีขาวเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อความสว่างของบ้านเรา มาต่อกันที่ห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานปีโป้ก็จะเป็นสีขาวๆครีมครีมทั้งหมดเลยเพื่อใช้ถ่ายงานแล้วก็ไว้นั่งทำงานแล้วก็เป็นห้องรับแขกด้วยเป็นห้องนอนแขกด้วยนะทุกคนก็จะห้องนี้แสงเข้าเยอะมากแสงจะเข้ามาจากผ้าม่านอันนี้ นี่ เปิดม่านแล้วก็คือ สว่างสดใส ส่วนผ้าม่านห้องนี้เนี่ยปีโป้เลือกเป็นแบบจีบแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าลดต้นทุนเพราะว่าแบบโค้งจะแพงแบบนี้ก็จะแบบถูกลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยปีโป้ก็จะเลือกสีที่มันออกแบบว่าครีมครีมขาวๆให้ห้องมันดูสว่างแล้วก็ติด ม่านกรองแสงด้วยเผื่อเอาไว้ถ่ายงานแล้วแสงมันจ้าเกินไปแล้วก็ใช้ ผ้ากรองแสงนี่แหละช่วยกรองแสงให้เราแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องนอนแดเนียลนะจ๊ะมีของตกแต่งกรุบๆอันนี้ก็จะเป็นของอีเกียนะทุกคนห้องนอนแดเนียลเนี่ยปีโป้จะเลือกมูลี่เป็นสีเข้มนะเป็นสีไม้ที่เป็นสีเดียวกับปาเก้ไปเลยห้องนี้ก็จะแตกต่างจากห้องอื่นๆทั้งหมดเพราะว่าอยากให้เป็นแบบเป็นห้องลูกจริงๆอนาคตแดเนียลก็จะได้แบบแต่งห้องนี้เองอะไรอย่างเงี้ยมาถึงโซนโถงชั้นสองนะทุกคนชั้นสองก็จะเป็นพื้นไม้ปาเก้ทั้งหมดนะอันนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์มาลงหน่อยๆแล้วอันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเจมนะโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องทำงานของเจมนะจ๊ะเราก็จะเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีเข้ม ให้มันดูแมนๆหน่อย แต่มูลี่เราก็ยังคงเป็นสีขาวอยู่เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับบ้านนะ เพราะว่าถ้าเกิดเลือกมูลี่สีไม้ มันจะดูไม้กันไปหมดอะไรเงี้ย อันนี้ตามความชอบของบ้านเรานะ เราชอบแบบนี้ นี่ก็จะเป็นห้องโถงที่เอาไว้นั่งทำงานนะจ๊ะ มากันที่ห้องนี้จ้ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะทุกคน นี่แบบที่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ มีแค่ที่นอนมาส่งนะจ๊ะ ก็จะเป็น ห้องที่มีหน้าต่างเยอะมาก ห้องนี้เนี่ยปีโป้จะเลือกผ้าม่านสีเป็นแบบออกสีขาวน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็เป็นผ้าม่านที่ กรองแสง ยู วี นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นม่านที่ทึบแสง ก็คือถ้าปิดม่านนี้ก็คือมืดเลย แล้วก็มีม่านกรองแสงอันนี้กรองอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อแบบว่าเออบังสายตาอะไรอย่างนี้ สำหรับห้องนอนนี้นะปีโป้ก็เลือกเป็นมูลี่สีขาวนะจ๊ะ ส่วนใหญ่บ้านหลังนี้ก็จะเป็นมูลี่สีขาว แต่ไม่ได้ขาวจัวนะทุกคน มันจะเป็นขาวแบบ ขาวงาช้าง ขาวเปลือกหอย ว้าวมาส่งแล้วเหรอคะ ทาดาที่นอนของคอมฟี่มาส่งแล้วทุกคนครบเซตเลยจ้า ทาดา
จับเลยจับเลยจับ จับเลย จับเลยจับเลยจัดจัด
อันนี้ก็คือจะเป็นการ ป้องกันงูนะทุกคนก็คือเป็นการขุดรากของบ้านเพื่อที่จะถมดินแล้วก็เทปูนเข้าไปไม่ให้บ้านเรามีรูนั่นเองนะ